ผมเชื่อนะครับว่าหัวใจหลักๆของการเล่นรถเนี่ย นอกจากอะไหล่แล้ว ร้านซ่อมก็สำคัญ วันนี้ผมยืนอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับร้านซ่อมร้านหนึ่งแล้วเรามาดูกันว่าวันนี้ เราจะได้แนวคิดข้อคิด หรือว่ามุมมองในการซ่อมรถยังไงบ้างจากร้านนี้ไป
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่นี่ร้านวุฒินนทบุรีนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ แนววินเทจและโบราณหรือทุกๆรุ่นเลยนะฮะอยากซื้ออยากขายก็เข้ามาหาเราได้นะครับ ร้านผมนะครับตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีหลังแมคโครนครอินทร์มาไม่ถูก search ใน Google Map ว่าร้านวุฒินนทบุรีไม่มีทะบุรีนะครับร้านวุฒิ เว้นวรรคนนทบุรีร้านเราทำอะไรบ้างครับร้านเราซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ทุกรุ่นเลยจริงๆนะครับไม่ว่าท่านมีรถเก่านะครับอยากมาดูรถใหม่หรือว่ารถที่ใช้งานได้คล่องตัวก็นำรถเก่ามา turn ได้หรือท่านใดที่มีรถเก่าเก่าอยู่แล้วขับไม่ได้จริงๆอยากมา turn รถที่ใช้งานได้ก็เอามาครับร้านเราก็มีบริการอีกหนึ่งบริการร้านเรามีบริการไปรับซื้อขายถึงที่เลยท่านอยู่บ้านนั่งรอจ่ายเงินอย่างเดียวรอรับเงินอย่างเดียวเลยเรามีรถบริการไปถึงหน้าบ้านท่านเลยไม่ว่าจะเป็นอยู่จังหวัดไหนไม่ว่าจะเป็นแห่งหนตำบลใดเราเข้าไปได้ทุกที่แน่นอนครับหรือว่าท่านใดมีปัญหาเรื่องของการโอนทะเบียนก็ปรึกษาเราได้นะครับเราก็มีบริการครบวงจรแหละครับในเรื่องของการ ไปเอารถของท่านไปโอนทะเบียนที่ขนส่งแต่ที่ร้านผมทำแบบถูกต้องนะครับเราไม่มีการโอนนอกหรืออะไรต่างๆสมัยนี้ทำที่มันถูกต้องดีที่สุดนะฮะเราก็จะแจ้งกันตามจริงเรามีโปรไฟล์ให้ลูกค้าว่าเราได้ถ่ายรูปเอารถเข้าขนส่งแล้วโอนได้แน่นอนนะครับค่าบริการไม่แพงครับเพื่อนๆครับแค่ 1,500 บาทเท่านั้นเองท่านอยู่กับที่นั่งรอจ่ายเงินเหมือนกับที่ผมบอกเลยแล้วก็ในเรื่องของการที่อย่างวุฒิเนี่ยที่ร้านวุฒิก็จะมีในเรื่องของการที่ซ่อมบำรุงนะฮะซ่อมบำรุงหรือ restore รถทั้งคันเลยเราก็มีบริการด้วยแต่เราทำเป็นบางรุ่นนะครับเราก็ดูลูกค้าด้วยถ้าเกิดลูกค้าอยากทำจริงเราก็ทำให้เราอยากให้ท่านรักในสิ่งที่ท่านเอามาทำกับเราสุดท้ายนี้แล้วเบอร์ติดต่อวุฒิครับเพื่อนๆครับเบอร์โทรนะครับ 0922613231 อีกหนึ่งรอบครับเบอร์โทรครับ 0922613231 เบอร์นี้ก็จะเป็นไลน์ด้วยหรือ Facebook ณัฐวุฒิจำปาพันธ์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจ่านิวบ้านสะสม Facebook จ่านิวบ้านสะสม หรือเพจของช้ำของช่วยในอดีต TikTok จ่านิวบ้านสะสมนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการของโชห่วยกาลาดของตกแต่งบ้านตกแต่งร้านอาหาร สนใจติดต่อเราได้นะครับจะซื้อแยกเป็นชิ้นจะยกตู้หรือจะให้ไปจัดได้หมดครับราคาเป็นกันเองครับที่ร้านเรามีของโชห่วยหลากหลายชนิดเช่นแป้งสบู่แฟบยาสีฟันป้ายโฆษณา สำหรับยี่ปั๊วค้าปลีกค้าส่งท่านใดมีพวกของเก่าของโชห่วยที่หลงเหลืออยู่ในโกดังสามารถติดต่อเราได้นะครับหรืออาม่าอาเฮียลุงป้าน้าอาถ้าของเก่าภายในบ้านที่ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะผมรับซื้อครับ หรือส่งมาเช็คราคากับผมได้ไม่ขายไม่เป็นไรแต่ผมจะบอกราคาให้หรือถ้าพอใจก็ขาย ถ้าท่านอยากได้เราก็มีขายแต่ท่านอยากขายเราก็รับซื้อท่านใดที่มีของเยอะหรือมีของอยู่ที่บ้านแล้วอยากขายก็ติดต่อผมได้เบอร์โทร 0882824916 ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับแต่ไม่มีหน้าร้านนะครับแต่ถ้าจะมาโทรมาติดต่อก่อนได้ครับเดี๋ยวจะเปิดให้ชมของเก่า ของโชห่วยของสะสมให้นึกถึงเรา จ่านิวบ้านสะสมเรื่องโชห่วยไว้ใจผมครับ
มาตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับช่างพลอยุธยานะครับเดี๋ยวผมแนะนำกันเลยดีกว่าว่าช่างพลอยู่ที่ไหนอยู่ตรงนี้ถนนอะไรมาเป็นคุณเป็นใครเนี่ยมาจากไหนเนี่ยนั่งอยู่กับผมเนี่ยแนะนำตัวเลย
ได้เลย ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับพี่ตั้มสวัสดีครับทุกคนพอดีผมซ่อมรถเก่านะครับก็คือจะอยู่ที่อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาครับผม
เสนาจังหวัดอยุธยา
ใช่ครับ
เสนานี่ตรงช่วงไหนของเสนา
ในอำเภอเสนาเลย
อำเภอเสนาก็คือรู้อยู่แล้วคนที่จะมาก็คืออำเภอเสนาบทแมป
ใช่ครับ ใช่ ได้เลย
เสนาแล้วก็อยู่ใกล้
ใช่ ก็จะมาแถวถ้าสมมุติว่าถ้าจะบอกทุกคนทั่วไปก็คือโชคชัยค้าเหล็ก
ถ้างั้นเดี๋ยวเราให้เบอร์โทรไปด้วย
โชคชัยค้าเหล็กเสนาได้ดีครับ
ตอนนี้มาใกล้ๆแล้วก็มาโทรมาถามทางเอา
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้ข้ามไปแล้วมาคุยพูดถึงกันพูดคุยกับคุณพลกันดีกว่านะครับวันนี้เราตั้งใจที่จะมาคุยกับคุณพลแล้วก็แนะนำร้านซ่อมให้กับคนเล่น
อ่า ครับ อืม ครับ
ว่า คุณพลทำอะไรได้บ้างเพราะอย่างที่บอกว่าหลายๆคนผมเชื่อว่าคนเล่นรถ
เอาโอเค ครับ
สิ่งที่แม่งหาอะไรก็หาได้ละ
อืมใช่
ซื้อรถหาซื้อรถมาได้ละ
ใช่
อะไรก็พอจะรู้แล้ววันนี้มันกว้าง Facebook เยอะแยะไปหมดแต่ร้านซ่อม
ใช่ ครับ อืม
ที่จะร้านซ่อมแล้วเนี่ยไว้ใจได้ไหม ซ่อมจบไหม
อืม
คำว่าซ่อมจบไหมเนี่ย แต่ละคนมันไม่เหมือนกันขี่ได้ขี่ดี
อ่า ครับอ่าไม่เหมือนกัน
หรือว่าดังหรือไม่ดังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมเอาเนี่ยวันเนี้ยสิ่งเหล่านี้ผมจะมาถามคุณพลดีกว่าแต่ก่อนที่จะถามเรื่องรายละเอียดลึกๆเรามาเริ่มต้นว่าคุณพลอยู่ดีๆมาเป็นช่างซ่อมได้ยังไงดีกว่าอายุเท่าไหร่ก่อน
ใช่ ได้เลยครับ อ๋อได้เลย ตอนนี้นะครับ40ครับ
ถือว่าไม่เด็กไม่แก่
อืม
สำหรับการเป็นช่างซ่อมรถหรือเปล่า
ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆผม เริ่มเล่นรถตั้งแต่ปี46
เริ่มเล่นรถตั้งแต่ปี46
อ่า ใช่ครับนับย้อนไปเลย
ใช่ไหม น่าจะเป็นคนหนึ่งที่เคยโดนผมหลอกขายตอนปี46อ่ะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหม
ตอนนั้นก็ จะรู้จักจากพี่ตั้มก่อนเลยอันดับแรกก็อุดหนุนอะไรพี่ตั้มใช่ใช่โอ้
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไปขี่รถด้วยกัน เราไปขี่รถกันหลายรอบนะ
ตอนแรกๆเลยแหละเจ้าแรกๆเลย
เมียคนแรกเลยต้องเลยนะ
<laughs> อย่าเอ็ดไป
<laughs> โอเค ก็นั่นแหละก็เริ่มเล่นมาเป็นเริ่มเล่นรถเลยเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่
46
ใช่ครับเริ่มเลยใช่เลยก็คือขี่อย่างเดียวก่อน
คือเล่นเล่นอย่างเดียว Honda
ใช่ฮอนด้าคันนี้เลย
ที่อยู่หน้าผมนี่เลย
ใช่ครับเลยค่ะ
Honda Bentley C92
ใช่ครับ 95อันนี้
อ๋ออันนี้เป็น Bentley C95
อ่า ใช่ครับก็จะขี่คันนี้เป็นคันแรกใช่แล้วก็เป็นรถคันเดียว
คือคันแรกเลยแล้วอยู่ดีๆไปได้มาได้ยังไงอ่ะ
พอดี มีหลานเขาซื้อมาก่อนใช้ก่อนเขาเรียนอยู่ที่คลองหก
อ่า
แล้วทีนี้พอเสียซ่อมไม่มีใครซ่อมให้เขาก็จอดทิ้ง
อ่า อ่า
ทิ้งอย่างเดียวเลย แล้วผมก็ไปเจอแล้วก็ไปขอจากแม่เขาก็คือแม่เขาคือพี่
ขอซื้อ
ขอซื้อในราคา25,000ผมผ่อนเดือนละพัน
เออ
ตอนนั้นผมเริ่มทำงาน
25,000 ตอนปี46ก็ถือว่าราคากลางๆป่ะ
แล้ว ใช่เพราะเขาซื้อมาประมาณ30,000
อ่า
เราได้ราคาถูกไป
อืมเพราะว่าตอนนั้นก็
หน่อยแล้วแล้วก็ผ่อนได้อีก ก็เนี่ยจุดเริ่มต้น
ปี 46 20,000กว่าบาทอยู่แล้วราคาเรทนั้น
อ่าผมเริ่มทำงานด้วย
ก็เลยรู้สึกว่า
ผมเริ่มมีตังค์ผ่อนเดือนละพันเองใช่พี่ก็คือพี่น้องกัน
ผ่อนเดือนละพัน ผ่อนหมดแล้วโอนค่อยโอน
คือรถคันนี้มันมีเล่มแต่ว่ามันจะไม่มีชุดโอนชุดโอนมันขาด
อ๋อ
แล้วผมใช้ไปประมาณเกือบอีก10 ปีแล้วพอดีมันเกิดอุบัติเหตุ ชนเขาผิดเขาต้องจ่ายผมเคลมเนี่ยมันใบเคลมจะอยู่ได้ปีหนึ่ง
อ่ะ อืม
10 ปีแล้วผมเพิ่งเริ่มตามเป็นจริงเป็นจัง ตามจนเจอ
ขี่มา10 ปีถึงจะเริ่มตามชุดโอน
ใช่แล้วมันชน พอมันชนเมื่อไหร่อ่ะ จะมีปัญหาตอนนี้ทะเบียนจะมีบทบาทมาก
เราต้องเกิดจาก
สำคัญ ใช่เกิดจากแบบว่าชนก่อน
อ่า
<laughs> ผมไปงานวินเทจกลับมาจากงานวินเทจ
แล้วทำไม ถึงต้องใช้ทะเบียนในการที่จะตามเจ้าของรถ
ตามเจ้าของจริงๆเพราะว่าเวลาเขาโอนค่าเคลมอ่ะเขาจะให้คนที่เป็นชื่ออยู่ในใช่ครับผมก็เลยเริ่มตามจริงๆจังๆไม่ตาย
อ๋อ ในทะเบียน แล้ว แต่โชคดีคือไม่ตาย หมายถึงว่าเจ้าของรถคนเก่าอ่ะ
ใช่ไม่ตายคนแรกแต่เบอร์แต่เมียแต่เมียเขายังพูดคุยได้ลูกเขายังคุยได้
อัลไซเมอร์ อ่า
เขาอยู่ที่ลาดยาวนครสวรรค์ผมก็พอดีมีพี่ที่เขารู้จักขนส่งขอนแก่นแต่ว่าเขาจะโคกันหมดอยู่แล้วใช่ไหม
อืม อืม
ผมก็ขอความช่วยเหลือเขาแบบว่าในเล่ม ทะเบียนอะที่อยู่มันจะอีกที่หนึ่งแต่เขาย้ายที่อยู่ไปหมดแล้วมันจะหาที่อยู่จากเล่มอะไม่ได้แล้ว
อืม อืม
แต่ว่าขนส่งดีที่เขาบอกว่าลุงคนเนี้ยมีชื่อออกรถอีกสองสามคันเป็นรถรุ่นใหม่ๆ
อ่า
เขาก็ให้ที่อยู่ใหม่มา ผมก็ตามจากที่อยู่ใหม่จนเจอก็คือโทรคุยไปยัน อำเภอก่อน
อืม
ขอเบอร์ผู้ใหญ่บ้านอันนี้ผมก็โทรโทรโทรจนเจอผู้ใหญ่บ้านจนเขาคุยว่าอ๋อคุณลุงคนนี้ที่ขี่หมูนี้นะรู้จักนู่นนี่นั่น
อ่า
ก็ได้โทรคุยกับลูกเขาได้เบอร์ลูกเขามาก็ไปจัดการโอนแล้วก็เอาเกี่ยวกับเรื่องใบเคลมเนี่ยไปรับไม่งั้นมันคือใบเคลมมันอยู่ได้ปีหนึ่งคือต้องรีบทำแค่ตรงนั้นเอง
อืม อ่า คือต้องรีบทำให้
ใช่
จบในปี
ใช่จุดเริ่มต้นที่เป็นชื่อเราแล้ว
อ่า
10 ปีนะ
มันเป็นความโชคร้ายทุกขลาภอย่างเงี้ยเหรอ
น่าสงสัยพี่
ที่ว่าที่แบบเราโดนรถชนนะเว้ยแต่ทำให้เรารถเราสามารถโอนเป็นชื่อเราได้
ใช่ ใช่ก็คือเราต้องรีบจริงๆต้องขวนขวายจริงๆเพราะไม่งั้นสิทธิ์มันจะหาย
อ่า แล้วโชคดีด้วยไม่ยังไม่ตาย
ใช่ก็คือแต่ลุงเขาเป็นนักมวยสมัยก่อนคือเล่าเท้าความไปนะสมองจะเบลอร์ถ้ากินข้าวไปแล้วก็คือจะกินอีกอะไรเงี้ยเมียเขายังรู้เรื่องก็คือไปแปะโป้งที่ขนส่ง
อืม อ่า โหอย่างนี้เวลา อึ๊บแล้วก็
อืม <laughs> เอ้ยยัง
เอ้ยยังไม่ได้ยังนี่หว่าซัดอีกสักสามรอบเนี่ยไม่ได้อะ
<laughs> ไม่ใช่ ลุงบอกไม่ไหวแล้วแต่ว่าผมว่าตอนนี้แกคงเสียละ
<laughs> อ่ะ จริงป่ะ
เพราะว่าตอนที่ผมไปแกก็อายุ75 แล้ว
คุณครอบครองรถตอนปี46
ใช่แล้วอีก10 ปี
แล้วกว่าอีก10 ปีให้หลังมา10 ปีไม่สายตอนปี56แล้วเป็นแค่คุณได้
ใช่ อ่า อ่า ใช่แล้วตอนนี้ปี
คราวนี้มูลค่าแม่งเพิ่มเลย
แล้วตอนนี้ปีอะไรไปแล้วโอ้
66
แกอีก10 ปีลุงน่าจะไม่น่าอยู่แล้ว
เล่นขี้แล้วอันนี้ถ้าอยู่ก็ไม่น่าจะคุยกันได้แล้ว
<laughs> เออใช่ครับ นั่นแหละจุดเริ่มต้นตรงนี้เลยจนเป็นชื่อผมตอนนี้แหละ
โอ้สุดยอดคราวนี้ก็พอมาครอบครองรถก็คือง่ายๆว่าถ้าพูดกันชัดๆเลยก็คือสายเล่นอย่างเดียว
เรื่องราวเป็นแบบ story อืม ใช่ครับขี่อย่างเดียว
ซื้ออะไร ขี่
ตอนนั้นคือเราก็ไม่ได้เก่งเรื่องซ่อม
อยากจะขี่อ่ะ
ก็คือ จะไปศึกษาแบบจะเจอพี่ตั้มก่อนกลุ่มแรกๆที่ขี่กันแล้วก็เจอแบบพวกตลาด
อ่า อ่า
รัชดาที่เจอนะ
รัชดา บางกระบือ
ตอนนั้นยังไม่ถึงผมจะเจอแถวไอ้นี่ละ รัชดาละ
เอาเหรออ๋อ
ที่เริ่มแรกเลยผมเริ่มเจอตรงนั้นแล้ว
อ๋อรัชดากลับมารัชดาแล้วอ๋อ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 โอ้
ใช่ใช่ใช่ อ่า โอ้นั่นแหละ
นานมากนะ
ใช่ใช่
เพราะจำได้ว่าตอนนั้นเราก็ไปมาชวนกันไปขี่รถที่บอกเราจะขี่รถคนก็จะมาแล้ว
อ่าใช่ อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าโอ้คือเราก็อยากจะแบบรู้จักคนที่เล่นเล่นเหมือนกันเพราะว่ามันจะได้เกี่ยวกับพวกอะไหล่
มาเรื่อยเลย อ่า อืม
และได้ความรู้ที่แบบ co กันแบบว่าช่วยเหลือกันใช่เพราะถ้าเราเล่นคนเดียวยาก
connection อืม อืม
ถ้ารถพวกนี้นะบอกเลยว่าเล่นคนเดียวยาก
แล้วทำไมอยู่ดีๆจุดเปลี่ยนจากการเล่นรถ
อืม
มาเป็น
อ๋อเป็นช่างซ่อมอันนี้จะเล่าเท้าความคือ
ซ่อมรถ เออ
เริ่มต้นจากการที่หันมาซ่อมรถก็คือแบบว่าพอรถผมเสียกลางทางระหว่างไปทำงาน ไปหาช่างไหนเขาก็ไม่รับเขาบอกว่าไม่มีอะไรนะต้องทิ้งรถไว้นานนะ
อืม อืม
ผมซ่อมไม่ได้นะคือผมเจอปัญหาในหัวนี้เยอะๆเยอะๆเลยบอกว่าเออเราลองมากลับมาคิดว่าเราลองรื้อดูเองไหม
อืม อืม
แล้วเราก็แบบว่าใหม่ๆเราก็ถ่ายรูปมันก่อนคือเราถอดมาตรงไหนเราก็ถ่ายรูปตรงนั้นคือมันก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม
อ่า อืม
ก็คือแต่จริงๆรถมันแค่เสียหายเล็กน้อยแบบว่า ระบบไฟเคลื่อนนิดหน่อย
อ่า
อาจจะน้ำมันไม่ลงมันเป็นปัญหาแบบคาบูตัน
อืม ถ้าเราแก้เองได้บ้าง
อ่า ใช่ใช่เราก็เลยเริ่มแบบว่ารื้อมันเรื่อยๆรื้อไปยันไฟแบบว่าพอมันใช้นานๆเรารู้แล้วว่าคลัตช์เริ่มหลวม
อืม อืม
อ่าเอาเราก็จะลองใช่มันเริ่มลื่นรถจะไม่มีกำลังแล้วลูกเริ่มหลวมเราก็เริ่มมารื้อไปเรื่อยเรื่อย
เป็นอาการจะเป็นยังไง
แล้วก็แต่เราก็จะมีเพื่อนที่อยู่ทางหลังรามเมื่อก่อนเท้าความคือผมทำงานอยู่ข้างหน้ารามก็จะมีเพื่อนหลังรามพวกคอปเตอร์ที่อยู่นครอะไรเงี้ยก็จะรู้จักกันก็จะไปที่บ้านเขาเขาก็จะมีพื้นที่มีเมียเครื่องมือพร้อมส่วนผมอ่ะไม่มีอะไรเลยแค่เข็นรถไปรวมกับเขาแล้วไปยืมเครื่องมือเขาไปยืมสถานที่เขา
อ่า อ่า อืม อืม อ่า อ่า แล้วก็ อ่า ลองผิดลองถูก
ใช่แต่เราเพื่อนกันขี่รถอะด้วยกันก็เลยบอกว่าได้รื้อได้ซ่อมแล้วเขาก็มีความรู้มาบ้างแล้ว
อ่า อ่า
เราก็ช่วยแบบปรึกษาขอคำแนะนำจากเขา
อืม
จนเราแบบว่าเออซ่อมเริ่มเป็นแล้วรถมันติดขี่ได้เหมือนเดิมแล้วแต่แบบว่าอาการอ่ะว่าเครื่องมันหลวมแล้วเราใช้มานานแล้วสัก 4-5 ปีเราก็คิดอยากจะคว้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
จะทำให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ step เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
พอแบบว่าเออเครื่องมันดีแล้ววิ่งดีแล้วแต่คลัตช์ยังไม่ดีเสียงดังเราอยากจะลดเสียงตรงเนี้ยเราจะทำยังไงแต่เราก็เริ่มแบบว่า
ทำยังไง
ไปเดินดูแบบว่าอะไหล่ตอนนั้นแต่ว่าอะไหล่ก็ยังหาค่อนข้างยาก
ยาก
ที่จะแบบว่าจะเอามาเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนซื้อปุ๊บเปลี่ยนปุ๊บไม่ได้ก็คือต้องซ่อมของเก่าแหละแบบชามคลัตช์หลวมก็ต้องเอาไปอัด
อืม อืม อ่า
คือถ้าซ่อมทุกอย่างที่มันซ่อมได้
อ่า เอาไปย้ำคัดใหม่อะไรใหม่
ใช่คลัตช์เป็นร่องก็ตะไบ
อ่า
ถูจนแบบมันก็มีจังหวะแต่มันยังใช้ได้
อืม
คือเราใช้งานจริงๆก่อนจนมันสุด พอแบบว่าเวลาผ่านไปเรื่อยๆพวกโลกโซเชียลเริ่มแรกก็ในไทยสกูตเตอร์เท้าความก่อนตรงนั้นก่อน
อ่า อ่า
ผมจะเริ่มแบบว่าไปดูอะไรในนั้นที่เริ่มแรกที่เรารู้จักแบบว่าจะซื้ออะไรอะนะ
อืม อืมฮึ
ใช่พี่ก็จะมีพวกพี่
ก็จะไปดูไทยสกูตเตอร์
ใช่ครับพี่ก็จะได้อะไรจากนั้นก็เอามาเปลี่ยนรถเราก็ให้ดีขึ้น จนเราทำแบบว่าทำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาจนมันใช่มันเกิดความชำนาญเลย
คล่อง อ่า
ครับจนรู้ว่าเออตรงนี้เสียมันเป็นอะไรอะไรสำหรับรถเราอะนะ
อืม อืม
อ่า ก็
คราวนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าจะทำให้เพื่อนบ้าง
จะได้ ใช่
ทำให้คนรู้จักก่อน
ใช่เพราะว่าเวลาผมทำเนี่ยผมขี่ไกลๆด้วย
อืม
ผมขี่บางทีผมไปเที่ยวน่านไปเที่ยวทางเหนือไปเที่ยวที่ต่างๆที่มันค่อนข้างไกลแล้วไปกลับ800กิโล900กิโลเคยไปแบบลาวเงี้ยก็เคยขี่ไปก็คือไกลๆเลยคือเราได้ลองว่าเออเราทำตรงนี้แล้วมันโอเคเราก็จะสามารถที่จะทำให้คนอื่นได้แหละ
อืม อ่า อืม อ่า
คือจุดเริ่มต้นเลยทีนี้ใช่
นี่คือจุดเริ่มต้นเลยกว่าจะมาเป็นช่างเนี่ย
ใช่ครับคือลองผิดลองถูกใช่ใช่
ก็คือเริ่มลองผิดลองถูกกันมา คือไม่ได้เรียนมาสายตรง
ไม่เรียนเลยครับใช่เอาไม่ได้เรียนทางนั้นเลย
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าช่างยนต์มาเรียนรู้ทักษะมาไม่ใช่
ด้วยความชอบเน้นๆเราชอบรถพวกนี้เราชอบคือเราศึกษาให้มันจริงๆจังๆบางทีพวกตำราเรียนเราก็อ่านมันบ้างแต่เราต้องเรียนรู้จากของจริง
อืม อืม อืม
สำคัญ คืออยากให้ทุกคนมีของจริงก่อนที่ถ้าเราอยากจะเป็นช่างนะ
อ่า
อย่างผมอย่างเงี้ยถ้าผมไม่รู้รุ่นอื่นอ่ะผมก็อยากซ่อมรุ่นอื่นเพราะผมคิดว่าคันนั้นจะเป็นครูผมคันต่อไป
อืม อืมใช่
ผมก็จะซื้อรถเพิ่มมาอย่าง CB 405 450ผมก็ซื้อมาเป็นครูเหมือนกันก็รื้อเละเหมือนกัน
อ่า ก็รื้อเลย อืม อืม
แล้วก็ซ่อมแต่ว่าตอนนี้ก็ขายไปแล้ว
ถ่ายแล้ว
ใช่พี่
นะเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิดหลักการที่เริ่มต้นเลยคือ
อ่า อืม
ทุกๆคนนะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบเหมือนกับว่า
ครับ
จากการเป็นคนเล่นนั่นแหละ
อ่า
จะด้วยปัจจัยอะไรก็ตาม
อ่าอ่า
ช่างไม่ซ่อมให้
ใช่มันบังคับตัวเราใช่
ไอ้นู่นไอ้นี่โดนช่างบวกบ้างโดนหลอกบ้างอะไรบ้าง
ใช่พี่
ก็รื้อเองเลย
อ่าใช่
รื้อเองคือถ้ามีของอยู่ตรงหน้าอย่างที่คุณบอลบอกแล้วว่าก็รื้อของจริงเนี่ยแหละ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่
พอรื้อแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ได้จริงๆค่อยส่งไป
ใช่
ค่อยทำหรือว่ายังไง
แต่เราต้องมั่นใจตัวเองก่อนว่า
เราก็พอรู้ระดับหนึ่ง
เราทำได้ใช่ใช่เพราะจริงๆผมเท้าความว่าเมื่อสมัยก่อนอ่ะผมเล่นพวก
อืม
KR พวก แดดอะไรมาแล้ว
อืม
ผมผ่าเครื่องตั้งแต่อายุ12ขวบ
อ่าก็เล่นรถใหม่ตอนนั้นนะ
ไอ้ ก็คือพ่อผมจะเล่นรถไถนาผมจะมีความรู้เรื่องช่างเนี่ยเกี่ยวกับพ่อ
อืม ข้อมูลเบื้องต้นอยู่แล้ว
ใช่พวกนี้พวกผมจะไม่ค่อยกลัวเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์
เพราะเรารู้ว่าประกอบกลับได้แน่นอน
อ่า ใช่ครับเพราะเคยเป็นแบบว่าลูกมือพ่อลูกมือพี่อะไรเงี้ยส่วนรถเนี่ยมัน
<laughs> อืม แล้วก็มันเริ่มอย่างนี้คุณพลมันเริ่มจริงจังในการที่จะรู้สึกว่าตัวเองควรจะเปิดร้าน
คล้ายๆกัน อ่า
ได้ยังไงแล้วเมื่อไหร่
อ่ะ อ๋ออันนี้ก็คือ เมื่อก่อนผมจะทำงานที่เท้าความว่าอยู่หน้าร้านก็จะทำงานออฟฟิศทั่วไปแล้ว
อ่า
พวกการซ่อมรถเนี่ยก็จะเป็นงานรองก็รับบ้างซ่อมบ้างจุกจิกนิดๆหน่อยๆ
อาหารอดิเรก กันเองที่คุณรู้จัก
ใช่ใช่ครับกันเองนิดๆหน่อยแบบว่าบางทีเราอยู่หน้ารามเนี่ยจะไปกรุงเทพก็ไป service ที่บ้านเขาได้นิดๆหน่อยๆพอเราแบบว่ารู้สึกทำงานกรุงเทพแล้วรู้สึกมันอิ่มตัว
อืม อืม
ใช่แบบว่ามันเริ่มเบื่อ
อืม
แบบว่ารถก็ติดนู่นนี่นั่นควันละพิษมลควันละพิษอะไรเงี้ย
โหยหาภูมิลำเนาต่อเลย
เยอะ ใช่ชักเริ่มเบื่อพี่แบบว่าสมมติว่าเราเดินทางถ้าเรามอไซค์ขี่สัก20นาที10นาทีขับรถยนต์ไปเป็นชั่วโมง
อ่า
เราเริ่มเบื่อผมทำงานอยู่ประมาณ8 ปีได้มั้งกรุงเทพอะนะ
อ่า
เราก็เริ่มบอกเออเราคงต้อง แล้วพอดีที่บ้านแม่เขาก็อายุเยอะแม่ผมจะอยู่อีกบ้านหนึ่ง
อืม
80กว่าเราก็อยากจะกลับมาอยู่กับแม่เราด้วยแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักด้วยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเริ่มจะมีแบบว่า
อืม
เขาจะให้เราซ่อมเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เราเริ่มเป็นที่แบบมั่นใจ เนี่ยเขาก็ งานเยอะขึ้นพอเราอิ่มตัวจากงานที่เราทำประจำแล้วเราก็มาทำตรงนี้แต่ตอนนั้นที่เปิดที่แรกอาจจะอยู่ที่บ้านข้างในก่อน
อ่า
ใช่แล้วก็แบบว่าก็สร้างเพิงที่เก็บของซ่อมรถแล้วก็ จะอาศัยใต้ถุนบ้านพี่ ในการซ่อมเพราะมันเป็นเปิด
อ่า อ่าแล้วตอนนั้นคือเรายังแค่แบบเหมือนกับ
พื้นที่ ใช่
เริ่มต้นเล็กๆน้อยๆทำกันเองทำที่คนรู้จัก
ใช่ใช่เริ่มต้นใช่ เพราะเราก็จะได้ไม่ต้องใช้ทุนเยอะ
อืม
ก็ใช้ใต้ถุนพี่เขาให้ยืมฟรีมันค่อนข้างโล่งมาก
อ่า
ใช่เก็บของซ่อมรถอะไรเงี้ยสบายแล้วก็มีร้านตรงนี้มาเปิดได้ก็คือ น้ำท่วม ที่อยุธยานี่ท่วมบ่อยตั้งแต่ปีเมื่อปีที่แล้วก็ท่วมใช่ไหม
ตรงนู้น อ่า
ถัดไปอีกปีหนึ่งมันท่วมข้างล่างที่ผมซ่อมทั้งหมดเลย ใช่ผมก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่มาเช่าตึกที่นี่
อ่า อ่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นจริงจังๆแล้ว
อ่าแล้ว ใช่ ใช่พอเราย้ายมาเสร็จเราก็เอ๊ะพื้นที่มันเยอะอะเราก็เลยแบบว่าเปิดเป็นชื่อร้านเลยไปจดทะเบียน
อืม อืม
แล้วก็เอาเป็นรถใหม่ด้วยก็มีพวกยางเยิงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถใหม่ก็เอาอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม ก็คือตอนนี้หน้าร้านจริงๆก็คือทำทุกอย่างเลย
อ่า ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปะยาง
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขึ้นซี่ลวดอะไรก็ตามแต่ชุบปัดเงา
อ่าใช่ ใช่
ยิงทรายน้ำตอนนี้รับหมดเลย
อ่าใช่ครับพี่ ใช่รับหมดเลย
มันรวมไปถึงแบบเล็กๆน้อยๆนี้ก็ทำได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการซ่อมไมค์
ทำได้หมด ได้ครับส่งมาได้ใช่
ใช่ไหม อะไรที่มันในรถอ่ะ
สวิตช์กุญแจ
สวิตช์กุญแจสวิตช์แฮนด์
สวิตช์แฮนด์ซ่อมได้หมดครับ
มัน ช็อตมันหัก
ใช่
ซ่อมได้หมด
ใช่ครับซ่อมได้หมด
หลักๆแล้วของคุณพลเลยที่ตอนเนี้ยที่ทำเลย
อืม
ก็คือนอกจากซ่อมรถละอย่างพวกเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ก็รับซ่อม
รุ่นอะไรบ้าง
ด้วย ส่วนใหญ่ไมค์ก็จะเป็นซ่อมนี้เพราะว่าบางทีไมค์อ่ะ
หรือว่าทุกรุ่นเลยไม่ทำ
ไม่ได้เพราะมันบางทีมันจำกัดเรื่องอะไหล่พี่เพราะว่าถ้าเรารับมาแต่เรามาไม่มีแบบอะไหล่จะเปลี่ยนให้เขามันก็เสียเวลาเปล่า
อะไร อ่า แล้วก็ซ่อมรถอ่ะก็เหมือนกันก็เฉพาะรุ่นเหมือนกันป่ะ
ๆไม่ซ่อมได้ทุกรุ่นครับ
ทุกรุ่นเพราะมันหาอะไรได้ง่ายกว่า
อ่าใช่เพราะ
พวกอะไรเล็กๆน้อย
ใช่ เพราะจริงๆก็มีร้านต่างๆอย่างร้านพี่ มอเตอร์คลาสสิกช็อป
ๆนนทบุรีบางบัวทอง
อ่าใช่ครับ
ฝากด้วย
ก็จะซื้ออะไรจากร้านพี่อุดหนุนร้านพี่เขาเพราะว่าอะไหล่ค่อนข้างเยอะหลากหลายรุ่น
<laughs> แต่หลังๆคนไม่ค่อยซื้อเลยอะ
<laughs> <laughs> มีบ้างปะปายพี่เออ
เอาเรื่องหยอกหยอกก็
ครับพี่
หลักๆแล้วคุณพลเนี่ยซ่อมรถเนี่ยทุกอย่างเลยรถใหม่
รถใหม่ไม่เอารถใหม่ไม่เอาไม่เอา
ก็เอายิ่ง รถ90นะพวก90 แดดไม่เอาไม่รับ
ไม่เอาไม่เอา คือด้วยความชอบเราเรื่องนี้อย่างเดียวเลย
อ๋อรถเก่าอย่างเดียว
ใช่ต้องเป็นใช่แล้วก็ 295
Honda C92 Honda C95
ได้ CB 400 7772
CB CB72 CB77
ได้หมด
ได้หมด
ยุค 60
นะ โอเค Honda ยุค60ทั้งหมดมาหาคุณพลได้
เอางี้ ต่ำกว่า60ไปเลย
แล้วถ้า Suzuki อ่ะ
ได้หมดครับ
K125
ได้หมด
A100
ได้หมด
YL2
ได้หมด
Kawasaki B1
ราคาคุยกันได้หมด
อยู่ที่ราคา
แต่ต้องคุยใช่อยู่ที่ราคา
อยู่ที่ราคาเพราะว่าบางทีบางรุ่นแบบ
ใช่
B1 อย่างเงี้ยโอ้โหอะไรรถมันซื้อถูก
อืม อ่า อ่ะ
แต่อะไรมันแพง
ใช่
ก็ต้องเข้าใจก่อน
ใช่
มาคุยกันก่อน
อ่าใช่ใช่
ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะมาซ่อม ให้โทรมาคุยปรึกษากันก่อน
ใช่ใช่
บางทีมันอาจจะดูแลกันเองได้
ใช่ครับ
ก็ช่วยกันไป
อ่าอ่า
ไม่ได้หมายความว่าต้องมาซ่อมกับเราตลอดถูกป่ะ
อ่าใช่ครับใช่
บางทีแนะนำกันไปก่อน
ใช่
ใช้งานไปก่อนก็ได้
ก็คืออย่างแรกอะปรึกษาเราก่อนว่าอาการเป็นยังไงมันยังขี่ได้ไหม
อืม
ผมรู้รุ่นรถแล้วอันดับแรกผมก็จะติดต่อว่าอะไหล่เนี่ยมีไหมก็คืออาจจะติดต่อทางพี่
อีกแล้วครับท่านมอเตอร์คลาสสิกช็อป
ใช่ครับเพราะส่วนใหญ่ก็ติดต่อทางพี่ถ้าว่ารุ่นแปลกๆก็ติดต่อทางพี่ก่อนว่าพี่มีรุ่นนี้บ้างไหมมีตัวนี้บ้างไหมคือเราก็จะได้
อ่า อืม
support ในงานที่เราจะรับมาก่อน
เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเรา
ใช่
จะมี support เขาหรือเปล่า
ใช่ถ้าเรารับมาแต่เราไม่มีแบบอะไร support เราก็ไม่น่าจะเอาของเขามาบางทีมันดองนาน
มันทำให้เสียเวลาในการหาอะไร
งานมันจะดองใช่ใช่ครับพี่คือเราจะ co เรื่องการติดต่อก่อนสื่อสารกันก่อนถ้ามันโอเคตรงนี้มีอะไรตรงนู้นซ่อมพร้อมงบพร้อม ส่งมาได้เลย
นะครับก็คือ
คือมันต้องอย่างนั้นก่อน
อย่างที่คุณพลบอกว่าก่อนที่จะส่งมาซ่อม
ใช่
โทรมาคุยกันก่อนได้เดี๋ยวฝากเฟซบุ๊กของคุณพลไว้
ใช่ใช่ ได้เลยครับ
แล้วก็เบอร์โทรด้านล่าง
ครับ
นะครับให้ติดต่อ
อืม
ว่าคุยกัน
ครับ
เฮ้ยอาการเป็นอย่างนี้รถรุ่นนี้
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็มีงบเท่านี้ไหมหรืออะไรก็คือคุยกัน
อ่า อ่า ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเข้าใจตรงกันแล้วทุกอย่างมันแมทกัน
ครับ
ยกมา
อ่าใช่มันต้องอย่างนั้นก่อน
อย่าเพิ่งอยู่ดีๆคุณอยากจะยกก็ยกมาเลยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ไม่งั้นมันเสียเวลาใช่ครับ
พื้นที่ด้วยอะไรด้วยไม่สามารถที่จะจอดได้นาน